สวัสดีค่ะこんにちはアスカです。今日は明日3月21日から始まるタイのセントラルショッピングモール系列で行われている催事の Japan Signature 2022年で浴衣販売に行く準備をしました。ค่ะวันนี้มาจัดเตรียมสินค้าที่จะไปร่วมงานอีเวนต์ของ เซ็นทรัล Japan Signature 2022 ที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะคะ催事は3月21日から29日の9日間の予定ですค่ะงานอีเวนต์จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 29 มีนาคม 2022 9 วันค่ะ後ろに準備したのが、今回販売する詳細の浴衣や帯などになりますค่ะของที่จัดเตรียมด้านหลังนี้คือสินค้าที่เตรียมไปจำหน่ายในงานอีเวนท์ที่จะมียูกาตะโอบิและสินค้าอื่นๆค่ะ Yukata by Asuka のブース名でタイで日本輸入の浴衣が手に入ることができます。สามารถแวะมาชมยูกาตะชุดยูกาตะจากญี่ปุ่นที่บูธ Asuka Yukata by Asuka ได้นะคะ Japan Signature 2022年の催事には、日本食や和菓子、そして日本関連の商品が展示販売されていますค่ะในงาน Japan Signature ปี 2022 นี้มีกิจกรรมสินค้ามากมายและของกินของญี่ปุ่นจำหน่ายอยู่ในงานค่ะ近くに立ち寄りましたらぜひお越しくださいค่ะถ้าผ่านมาใกล้ๆแวะมาพบกันได้ในงานนะคะご視聴ありがとうございます。次の動画もよろしくお願いしますค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะฝากวิดีโอต่อไปด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
Like, share and subscribe お願いいたします。